หวัดดีพี่น้องหวัดดีก่อน ไปเก็บ หาเก็บผักนำยายเม่เด้อมื้อนี้พี่น้องจ้าอากาศครึมๆหาเก็บผักเก็บผักพุ่นละ ทุ่งไร่ทุ่งนาต่างแดน ถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งพี่น้อง ดอกไม้นี่มันก็ขึ้นแล้วเนาะ อ้ำ อืม คุณนะ มีแต่กอสวยๆ เฟสสลัดพี่น้องจ้า ผักแซ่บ ปุ่น ของไว้ ผักแซ่บผักแซ่บ ไปซื้อรถ บ่พอกิน อัน ซื้อมาสองแพ็คข่อยว่ามันกินอยู่ สองสามคำเท่านั้นนี่ นี่คือเฟสสลัดเด้อจ้ะพี่น้องมันเกิดธรรมชาติจ้ะ อยู่ในห้างก็มีขายพี่น้องจ้านี่ อืม ในห้างเขาเจ้าก็มีขายคือกัน แต่กองงามๆพี่น้อง เขียวจนหวนอยู่ อืมลกเอาเลย ว่าสิตัดตัดว่าซั่นลกเอามันสิได้ไวกว่ากันเนาะพี่น้องจ้ะ ลกเอาเราก็ไปล้างล้างล้าง จั่งไปเด็ดเอาบัดกินเด็ดรากเพิ่นเอา เฟสสลัดเพิ่นมีคู่แฝดเด้อพี่น้องจ้าเก็บให้ระวังจ้ะ แต่ว่าอันแถวข้อยนี่บ่เห็นแหม อันพี่น้องเพิ่นถามอยู่ยายเมธ เอาคู่แฝดให้เบิ่งแหน่เป็นจั่งใดเฟสสลัดว่าซั่น แต่ว่าข้อยบ่เห็นพี่น้อง ข้อยบ่เห็นจักเที่ย แต่ในตำรามีแต่เพิ่นบอกว่าคู่แฝดมีคู่แฝด แต่ว่าข้อยหั้นบ่เห็นแหม คล้ายๆกันว่าซั่น
Das Essen?
ฝรั่ง ขับรถผ่านมาเห็นขี่รถจักรยานผ่านมาเห็นกินเป็นบ่ว่าซั่นกินได้ติพะนะ โอ้ได้แล้วของแซ่บตัวนี้ซั่นดอก บอกชื่อโอ้รู้ว่าซั่นเดะเพิ่นว่า รู้แล้วว่าซั่น อ๋อยังบ่ทันจบเนาะ ที่มันถามว่าอั่น ถ่ายคูเมียนให้เบิ่งแหน่น่ะข้อยบ่เห็นพี่น้องจ๋า อื้อ เมียนเฟสสลัดนะ ตายปานนี้ล่ะยายแม่มาเห็นป่าเฟสสลัดอื้อ เอาให้หมู่กินอีกแล้วบัดนี้ ว้ายงามคัก โอ้ยเป็นหวัดเด้อพี่น้องจ๋า สามมื้อแล้วข้อย ตั้งใจย่างมา เลาะเบิ่งก่อนนะซั้น อืม พ้ออีหลี อืม อืม อันอยู่ซุปเปอร์มาร์ทนี่อัน ที่เขาเจ้าเอามาขายน่ะเขาเจ้าปลูกเอาเด้พี่น้องใบเพิ่นสิหนาๆเนาะ แต่เพิ่นเพิ่นเกิดเองนี่ใบเพิ่นสิบางๆพี่น้อง รสชาติก็คือกัน แซ่บพี่น้อง เพิ่นสิมีกลิ่นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยผักอันนี้แซ่บ แต่ขี้ตมขี้โพงมันยายแม่บัดทีนี้ แซ่บกินแซ่บพี่น้อง ใบนุ่มๆแนวเพิ่นเกิดเองเนาะอันนี้เนาะมันใบบ่หนาคือจั่งเขาเจ้าปลูกเดะ อันเขาเจ้าปลูกเพิ่นสิเป็นใบ หนาหนา นี่ นะแม่นเบิดนี่ นี่เพิ่นเกิดเองใบบางๆ มีแต่เฟสสลัดเลย งามๆทั้งนั้นเลย กินสดๆเลยเด้อพี่น้อง ผักซุมมื้อนี้บ่ต้องไปเฮ็ดสุก ล้างดีๆแล้วม้วนเลยกับ น้ำผกน้ำพริกกับป่นกับแจ่ว หลายโพด กินสดๆเลยบ่ต้องไปเฮ็ดสุกผักซุมมื้อนี้เป็นเป็นเป็นผักเฮ็ดสลัด อ่อนๆอยู่ นี่ เด้อพี่น้องมาเก็บผักเฟสสลัดนำยายแม่ใจมันงามคักงามแน่ ลกเอาโลดอืม อืม พอสิได้เอามีดตัดดอกเนาะ อืม ถอนเอาโลดอืม แม่นบ่เดินเป็นเดินพุ่นพี่น้อง เก็บเอาหลายๆเลย ย่างเหยียบเพิ่น อื้อ โอ้อ่อนซอนแฮ่งเก็บแฮ่ง เพลินไปหน้าบัดพี่น้องจ้า กินแซ่บเด้อพี่น้อง ส่ำกันแล้วกับเก็บ <laughs> ยามกิน อืม หลายคัก เก็บเร็วเร็ว ฟ้าว ฟ้าวนำเวลาพี่น้องจ๋า <laughs> อืมนี่กินได้เด้อพี่น้องนี่ใบเพิ่นไปเฮ็ดสะดอกสลัดกินจ้ะนี่กินได้พี่น้องนี่ นี่ กินได้ นี่ทั้งดอกทั้งนี้เฮ็ดสะดอกสลัดหรือเฮ็ดน้ำชาก็ได้พี่น้องดอกเพิ่นนี่นะ อืม ใบเพิ่นเฮ็ดสลัดกินก็ได้ดอกเพิ่นเฮ็ดน้ำชา เราต้องเก็บเอาดอกใบอ่อนๆเด้อพี่น้องบ่กินใบแก่ เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อืม อันนี้เว้าตามศึกษามาเด้อพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าตั้งเว้าจ้ะ ผักบางอย่างก็เป็นสมุนไพรเด้อพี่น้องผักบางอย่างก็บ่เป็นก็เป็นผักทั่วไปธรรมดา ผักบางอย่างบางชนิดเพิ่นก็เป็นสมุนไพร ดีต่อสุขภาพของเราคือกันเด้อพี่น้องจ๋า นี่ อืม นี่พี่น้องนี่ ดอกมันนี่ ใบอ่อนเอาไปเฮ็ดสลัดกินดอกมันก็เฮ็ดได้ นี่แล้วแต่ผู้สิกินเนาะแซ่บอยู่กับผู้มักมักอยู่กับผู้แซ่บเนาะพี่น้องจ๋า อืม ใบอ่อนๆกินใบอ่อนๆเพิ่น อืม ดอกสีม่วงๆนี่ หลายบ่ดอกอันนี้พี่น้องนี่ดอกมัน อันเพิ่นเพิ่นถามข้อยมาว่าผักหนอกมีจักสายพันธุ์ยายเมว่าซั่นผักหนอกเพิ่นสิมีสองสายพันธุ์เด้อพี่น้องแต่ว่าดอกสีเหลืองคือกันจ้ะ ดอกสีเหลืองๆคือกันผักหนอกนะ นี่เว้าสู่ฟังเนาะ นี่ มีสองสายพันธุ์ผักหนอกนะพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นถ้าเป็นดอกแล้วเพิ่นบ่ให้เก็บอีหลีเด้พี่น้องจ๋า อืมเพิ่นบ่ให้เก็บถ้าเป็นดอกเนาะ อืมผู้บ่เคยกินเที่ยนั่นก็อย่าสุกินหลายเด้อพี่น้องให้กินพอประมาณผักหนอกนะ ในหนังสือเพิ่นบอกมาจั่งซั้นเด้อพี่น้องจ๋านี่ ให้กินพอประมาณจ้ะในหนังสือเพิ่นบอกว่าจั่งซั้น ถ้าเป็นดอกแล้วห้ามเก็บพี่น้องแต่ก็เก็บได้อยู่พี่น้องแต่หั้นอย่ากินหลาย กินน้อยๆเพิ่นอั่น สิอั่นให้กินพอประมาณถ้ากินหลายหั้นบางคนมันสิแพ้จั่งซี้น่ะพี่น้อง เนี่ยผักหนอกนั่นเนาะ เนี่ย มีสองสายพันธุ์พี่น้องใบน้อยๆ อืมก็มีอันใบใหญ่ๆ อันนี้นี่อันสายพันธุ์ใบใหญ่ดอกพี่น้องนี่ นี่ กินพอประมาณพี่น้องผักหนอกนี่ถ้าเป็นดอกแล้วจั่งซี้เพิ่นสิบ่อยากให้เก็บนี่ อืมเพิ่นสิบ่ให้เก็บเลยถ้าเป็นดอกแล้วพี่น้องจ๋า นี่คือผักหนอกฝรั่งจ้ะใบบัวบกฝรั่งนั่นแหละ อืมปลาหอมพี่น้องจ้ะ หลายคักหลายแน่ อืม มีแต่หอม หลายคักเนาะ หอมหอมเลยนี่พี่น้อง อันเอาไปใส่ป่นใส่ลาบนี่ หอมคักอีหลีนี่หอมอันนี้ต้นน้อยๆนี่นะพี่น้องจ๋านี่นะ ก็หำบ่เก็บมันอยู่เรือนยังกินบ่เบิดเที่ยเนาะพี่น้องพู้นน่ะ นะ หลายโพดหลายโพ อืม นะ เก็บให้เบิ่งพี่น้อง อืม หอมอีหลีนี่หอมอันนี้พี่น้องเอาใส่ป่นใส่ลาบนี่หอม หอมบ่อั่น <laughs> หอมโดนว่าง่ายพี่น้องมันหอมโดนโดนนี่ อืม เป็นเป็นป่าเลยมันออกธรรมชาตินี่พี่น้องนี่ นี่ ออกธรรมชาติมันบ่ได้ปลูกเด้นี่หอมนี่นะพี่น้องจ๋านี่ นะ นะออกหลายคักหลายนี่ เป็นป่าอึ้งตึงอยู่ ทนทนแดดทนอันหิมะยามหิมะตกก็บ่ตายพี่น้องจ๋านี่หอมนะ พู้นนะ แผ่ไปจนได้ นี่ล่ะพุ่น แผ่ไปเรื่อยๆ ป่าหอม เขาเจ้าพวกฝรั่งเขาเจ้าเอาไปสับสับสับมูโรยโรยขนมปังกินพี่น้องหรือเอาไปใส่ซุปฝรั่งสินะถ้าเฮาเอาไปแกงเนาะตัดเอาไปแกง ถ้าเอาไปเฮ็ดอัน เอาไปคั้นส้มมันอยากเหนียวพี่น้องผักหอมอันนี้นะเพิ่นอยากเหนียวคันเฮาไปคั้นส้มนะนี่ นี่ถ้าเฮาไปคั้นส้มเพิ่นอยากเหนียวพี่น้องนี่ผักหอมนี่นะเหนียวคั้นส้มพี่น้องแต่เอาไปแกงอ่อมเนาะแกงใส่ไก่ใส่หมูใส่ปลาไปจั่งซั้นพี่น้องหลายคักหลายเนี่ยหอมเกิดธรรมชาติ